สวัสดีครับ มารีวิวบ้านไม้เก่านะครับผม อยู่ที่วังเหนือครับ จังหวัดลำปาง ติดถนนนะครับ บ้านหลังใหญ่ ถ้าใดสนใจก็โทรสอบถามนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า หก สาม สอง ศูนย์ หรือมาดูบ้านเลย ตัวจริงเลยก็ได้นะครับ เป็นบ้านไม้เก่าสร้างมาประมาณ ห้าสิบหก ปีแล้วครับ เจ้าของบ้านต้องการขายไม้ ตัวบ้านทั้งหมดเลยครับผม ขายไม่แพงนะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น บาท ชั้นล่างก็เป็นพื้นไม้มีหลายห้อง ชั้นบนก็เป็นพื้นไม้เหมือนกันครับ มีห้องนอนสองห้อง เสารวมๆแล้วประมาณ สามสิบ กว่าต้นนะครับ สามสิบ กว่าต้นครับ ทรงแบบนี้ครับผม อ่ะ ถ้าได้สนใจก็มาดูตัวจริงดีกว่าครับ จะได้รู้ว่าสภาพไม้เป็นยังไง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ